สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพามาเอ็ดเมนู แกงขี้เหล็กใส่หนังเค็มนะคะ เมนูบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็เก็บผักบัวค่ะ เพื่อสิไปใส่ในแกงขี้เหล็กค่ะ ต่อไปเฮาก็ไปเก็บเอาผักอีตู่นะคะ หรือภาษาภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าใบแมงลักเนาะค่ะ อันนี้กับอยู่ในสวนของเฮาเองค่ะบ่ได้ไปซื้อไปหานะคะ อันไหนปลูกกินได้ก็ปลูกกินค่ะ ขี้เหล็กก็อยู่ข้างบ้านค่ะ ฝนเริ่มตกแตกยอดหลายงามค่ะ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ไปทำแกงขี้เหล็กของเรา นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เด็ดเอาเลยค่ะ ได้เยอะพอแล้ว ต่อไปเรามาทำการจี่หนังเค็มนะคะ ก่อไฟขึ้นมาแล้วก็เอาหนังเค็มไปจี่ค่ะ เขาเอิ้นจี่หนังเค็ม จี่ไปให้ไหม้เกรียมเลยนะคะ ไหม้เผาขนเผาหยังออกค่ะ ต่อไปมาทุบค่ะ ทุบเอาที่ไหม้ไหม้เกรียมๆออกให้หมดเลยค่ะ ทุบไปเลย หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ไปล้างนะคะ ล้างเสร็จเราก็ไปแช่น้ำค่ะ แช่ไว้สักคืนนึงแล้วก็มาหั่นเป็นตอนพอดีคำค่ะ อันนี้พริกแกงนะคะ หอม หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ข้าวเบือนะคะ หรือว่าข้าวสารแช่น้ำเลยค่ะ พริกค่ะ พริกแห้งหรือพริกสดก็ได้จ้า ค่ะ อันนี้ตั้งหม้อเลยเราก็ใส่น้ำยะนางลงไปนะคะ นะคะ น้ำยะนางของเราลงไป ตามด้วยพริกแกงเอาลงไปแล้วก็คนนะคะ ถ้าบ่คนข้าวเบือมันสิเกาะกันเป็นก้อนค่ะ อันนี้ก็คือขี้เหล็กที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ต้มสักสองน้ำค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปรุงรสชิมเบิ่งแล้วก็ใส่ผักค่ะ ผักอีตู่ผักบัวของเรานี่แหละค่ะ รสชาติกลมกล่อมได้ที่แล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าขี้เหล็กต้องต้มเอาน้ำขมออกก่อนสักสองน้ำค่ะ นี่ค่ะ ปรุงรสชาติกลมกล่อมอ่อมแกงให้เข้ากันและก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้แซ่บดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ